ปังๆนะ
ครับวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ BM Channel ก็ จะพามาไหว้พระที่วัดเฮงเจียแถวสวนผัก วันนี้คนก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะยังเช้าอยู่ครับเราจะพาเดินไปดู รอบๆครับ
ทีแรกเราจะยกไปข้างหลังทีนี้เราเห็นอาจารย์เขาจะเอาเชิญ
มีคนมาเยอะเหมือนกันครับวันนี้แต่มันยังเช้าอยู่ ก็มีของไหว้ต่างๆ ก็จะพาเพื่อนๆและ เอฟ ซี จะพามาไหว้ศาลเจ้าแม่เฮงเจีย มาเช่าของบูชาที่นี่นะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ย่านนี้ก็ลองแวะมาไหว้ครับปีใหม่ ถ้าสายคนจะเยอะต้องมาเช้าๆก็คนก็ประมาณนี้นะครับ จะพา เอฟ ซี และเพื่อนๆเดินดู ท่านใดไม่มีเวลามาก็ BM Channel จะเป็น ตัวแทนพาท่านไปเที่ยวไปชม เช้าเช้าที่คนยังน้อยอยู่นะครับแต่สายๆคนจะเยอะ ตอนนี้ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนมาไหว้กันตรงนี้ครับ มาเช้าวันนี้คนอย่างเงียบครับ ถ้ามาสายๆกว่านี้แล้วคนก็จะเยอะ ก็ให้ เอฟ ซี และเพื่อนๆ ถ้ามีเวลาก็มาไหว้ จะพาเพื่อนๆเดิน เข้าไปลึกๆ ใหญ่ครับ ศาลเจ้าแม่เฮงเจีย พอเฮงเจียไม่ใช่ไหม ก็จะพา เอฟ ซี เดินดูและ เพื่อนๆ ถ้ามีเวลาก็มาไหว้หลวงพ่อเฮงเจีย มาเช้าๆจะเดินสบาย ถ้าสายๆคนก็จะเยอะหน่อย คงจะไหว้กันห้าจุดนะครับ ก็จะเพื่อนๆดู
มาไหว้กลางครับพานรวมครับ ยืนได้ยืนได้ เพราะผมไม่บาด
ก็จะภาพบรรยายไปในตัวครับ เพราะว่าก็ไม่เก่งเรื่องด้านเรื่องศาลเจ้า แต่ศาลนี่ใหญ่ครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี อยู่แถวนี้ก็มาไหว้ ถ้าไม่มีเวลา BM Channel จะเป็นตัวแทนพาท่านเข้ามาดู อาจจะไม่รู้ลึกขนาดนั้นแล้วครับ <laughs> อาจจะให้ดูภาพ ไปในตัว
พวกมีแค่ไหนแค่นั้นครับไม่ต้องนับ ต้องเหลือต้องตอบตอบแค่นั้นครับ
ถ้าเป็นลูก เชื้อสายจีนก็น่าจะลงเป็นองค์พระอะไรนี่นะครับ ครับ
ถึงก่อนว่า ก่อนนี้ ได้ ได้ครับทำได้ครับ อันไหน ให้เข้าไปครับผมได้ครับ
อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ ไม่กล้าเข้าไปไม่มีคนเลยครับ เพราะผมจะถ่ายแค่นี้ ก็จะได้ภาพมันบรรยายไปในตัว ไม่รู้จะบรรยายครับ เพราะมันไม่ค่อยเก่งด้านเรื่อง อันนี้เห็น วันนี้วันปีใหม่ก็พาครอบครัวมา ไหว้พระ ขอพรปีใหม่ ฝาผนังที่สวยมาก ก็จะถ่ายให้ เอฟ ซี ดู ได้ภาพบรรยายไปในตัว คือมาวันนี้คนน้อย
ทุกเลยใช่ไหมครับไปด้านหลังสุดเลย เดินเดินตรงไปหลังพระประธานทางออกไปไหว้ศาลตรง
เป็นซุ้มซุ้มซุ้มที่สามที่สี่ครับก็ เขาจะแนะนำให้ผู้ไปไหว้ตามที่ ผู้ดูแลให้ไปไหว้ ก็ไหว้เสร็จก็จะไปตีระฆัง ตามนี้ ซื้อของไหว้ธูปเทียนผลไม้ก็อยู่แถวนี้แหละครับ
ธรรมดานะ ถ้ากินสามห้า เออนั่นนั่นก็สามห้าเหมือนกันลูกใหญ่ลูกเล็ก
นี่ทับทิมลูกใหญ่
นั่นได้ได้ไอ้นั่นคืออ่าพับญี่ปุ่น พอพับญี่ปุ่น ได้ไหม เดี๋ยวกลับบ้าน อ่าเดี๋ยวกับอ่าสามห้าสองชุดนี้เอาชุดไหนก็ได้ นี้นะ อ่าได้ได้ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ ก็จะมาถ่าย ให้ เอฟ ซี และเพื่อนๆดู วันขึ้นปีใหม่ก็เลยมาไหว้ขอพรจาก เจ้าพ่อเฮงเกีย เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของย่านสวนผัก ปล่อยให้ภาพมันใหญ่ไปในตัวนะครับ เสียงระฆังเสียงประทัดมันจะดังก็เลย พูดอะไรมากไปครับ แต่ว่าคนก็ยังน้อยอยู่ปกติ แล้วถ้าสายคนจะเยอะกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ เอาไว้แค่นี้ เพราะว่า สุดเข้าเดินสุดเข้าไปแล้วครับ ก็เลยจะเอา จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามา ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ